ผัก 5 ชนิดบำรุงสายตา ผักบำรุงสายตาหากินง่าย อยากมีดวงตาสุขภาพดี เรามาบำรุงสายตากัน 1. มะเขือเทศ ช่วยบำรุงสายตา และชะลอการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อม เพราะในมะเขือเทศมีสารซีแซนทินทำหน้าที่ปกป้องรังสี UV จากแสงแดด 2. ฟักทอง อุดมไปด้วยวิตามิน A วิตามิน C ช่วยลดความเสี่ยงโรคต้อกระจก 3. ผักบุ้ง มีสารรูทีนช่วยป้องกันการเกิดต้อกระจก 4. มะเขือม่วง มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันไม่ให้เกิดอาการตาพร่ามัวในผู้สูงอายุ และ 5. แครอท มีสารเบต้าแคโรทีนมากที่สุดในบรรดาผัก และยังมีวิตามิน A ที่ช่วยในการบำรุงรักษาดวงตา และช่วยสร้างภูมิคุ้มกันโรคต่างๆได้ดีอีกด้วย คลิปหน้านี่มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแน่นอนค่ะ กดติดตาม กดแชร์ให้นี่หน่อยนะคะ